ไปนะครับจากกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสงขลา ยืนยันถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรมของการดำเนินการนะครับ
สำหรับพนักงานเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะเข้าใจค่ะ
ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับประธานกรรมการก็จะจับเช่นเดียวกับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับตามมติของคณะกรรมการการออกรางวัลนั้นเป็นลำดับแรกนะครับ โดยในการออกรางวัล 00001 ถึง 999
เองนะคะก็จะมีการหมุนวงล้อใหม่แต่จะหมุนเฉพาะค่ะ
ในการหมุนใหม่นะครับ หัดละ นายหมู่ตรีหญิงสุภาวดี
ที่จะดาครับ ท่านทั้งหลายครับนี่ สงขลาครับ ท่านทั้งหลายครับเมื่อท่านรู้แล้วอย่างนี้ จะเห็นได้ว่า ตั้งแต่งานเริ่มต้น จนถึงบัดนี้ จะต้อง ลด ราคา
โรพาสค่ะ ครั้งที่สองนะคะ
เชิญครับ ด้านหน้าเวทีครับผม เชิญ
ต่อไปค่ะ
วงล้อที่สอง
หมายเลข4ค่ะวงล้อที่2ตั้งด้วยที่หมายเลข4ค่ะ ให้เกียรติจับลูกปิงปองเพื่อตั้งเลขประจำหลักแล้วก็
กรรมการสักขีพยานให้ทำการหมุนวงล้อใหม่เฉพาะวงล้อที่หนึ่งนะครับ
นะคะ หมายเลข9ค่ะ
9นะครับหลักที่สองตั้งที่หมายเลข9
หลักที่1นะคะ หมายเลข0ค่ะ
ครับหลักที่หนึ่งตั้งที่หมายเลข0 8 9 9 2 4
สลากกาชาดสงขลา ขายหมด
เลขที่ออก 2 9 5 1 8 2 9 5 1 8นะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาเป็นสักขีพยานในการออกรางวัล
การจัดงาน ทุกท่าน เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่จะดาครับ ท่านทั้งหลายครับนี่ สงขลาครับ ตั้งแต่งานเริ่มต้น จนถึงบัดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง งาน ไม่มีปัญหาอุปสรรคเพราะ เราท่านทั้งหลายนั่นเอง ผมในนาม คณะกรรมการจัดงานก็ขอบคุณท่านอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ เรามีกำไร จากการจำหน่าย สลากกาชาด ประมาณ7 ล้านบาทครับ 7 ล้านบาท เอาไปเพื่อช่วยเหลือแก่ผู้ที่ ด้อยโอกาส ยามเกิด ภัย น้ำท่วม หรือ พายุ สารพัด เพราะฉะนั้น เราจัดงานเพื่อหารายได้ให้แก่ เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นหน่วยงาน ที่ไม่มีงบประมาณ แต่อย่างใด แต่ละปีนั้น เหล่ากาชาดต้องรับผิดชอบดูแล ตั้งแต่ เด็กแรกเกิดจนถึง คนชรา หรือยามเกิด สาธารณภัยเป็นต้น ปีนี้เห็นได้ว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดงาน ไม่เหมือนปีที่ผ่านมา ซึ่งท่านทั้งหลาย ก็ได้วิตกกังวลว่า เมื่อเปลี่ยนแปลงเช่นนี้แล้ว งานประจำปีงานกาชาด จะสนุกสนานได้อย่างไร แต่ว่า เมื่อเริ่มจัดจนถึงปัจจุบัน ทุกคนก็ ให้ความร่วมมือ ปัญหาอุปสรรค ความเกรงใจ ว่า รายได้การจัดงานน่าจะ ลดน้อยถอยลงปรากฏว่ากลับได้มากกว่า ทุกๆปี ท่านทั้งหลายครับ กรุณาปรบมือให้กับตัวเองครับ ดังๆครับ นั่นคือ คุณงามความดีของท่านทั้งหลายนั่นเอง แม้ว่าในฐานะ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ เราสามารถจัดงาน สู่ผลสำเร็จ ดังที่พวกเรา ตั้งใจไว้ เพราะฉะนั้น ผลงานค่ำคืนนี้ ก็คือการ จัดกิจกรรม เห็นได้ว่าแต่ละค่ำคืนเรามีหน่วยงานต่างๆร่วมกับ ภาคเอกชน บนเวทีขนาดย่อย ก็สามารถทำรายได้ มอบให้แก่กาชาดอีกทางหนึ่งด้วย นอกเหนือจากการจำหน่ายบัตรแล้วนั่น ต้องขอบคุณทุกฝ่ายทุกคณะอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับปี 2558 นะคะ ในการออกสลากรางวัลในรอบปีนี้ ทางเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาขอขอบคุณทุกภาคส่วน ทั้งส่วนราชการ ภาค เอกชน รัฐวิสาหกิจ และประชาชนพี่น้องชาวสงขลาที่ได้ร่วม มือร่วมใจเสียสละเงินเพื่อซื้อสลากรางวัล สนับสนุนกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา ซึ่งได้จำหน่ายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ไปเหล่ากาชาดก็จะได้ดำเนินการทำภารกิจของเหล่ากาชาดให้คุ้มค่ากับเงินของประชาชนที่ทุกคนที่ได้มอบให้กับเหล่ากาชาดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ